โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเฉลยข้อสอบ PAT 1ปีล่าสุดเหมือนเดิมสดๆร้อนๆเลยที่เพิ่งสอบไปปี 63 เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องจำนวนเชิงซ้อนที่ต้องบอกว่าก็ออกต่างจากเดิมนิดนึงตรงที่สมัยก่อนจะชอบเป็นการแทนแก้สมการใช่ไหมแต่นี่เป็น concept คือน้องต้องเข้าใจคำว่าจำนวนจินตภาพแท้คืออะไร แล้วก็จำนวนจริงแปลว่าอะไรเนาะถ้ารู้สองนี้ก็เก็บคะแนนได้ง่ายที่สุดในโลกนี้เลยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเขาบอกว่าให้ z bar อันนี้ z อ่านว่า z bar เนาะแทนสังยุคเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ i กำลังสองลบ1โอเคไม่มีปัญหา แล้วก็เขาบอกว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็นจำนวนจินตภาพแท้อ่ะมาดูกัน วิธีการง่ายๆ คือถ้าในหัวใจสำคัญของการทำโจทย์จำนวนเชิงซ้อนคือแทน z เป็น x บวก yi นะครับ เพราะงั้นเนี่ย z ลบ1บวก i จะเป็นเท่าไหร่เรามาดูกัน z เพราะฉะนั้นนะ z ลบกับ1บวก i เนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่า z เป็น x บวก yi ถูกไหม ลบกับ1บวก i อย่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นx เดี๋ยวเราค่อยทำเป็น step ก่อน x บวก yi นะครับแล้วก็ลบกับ1ลบ i อันนี้เอาลบคูณกระจายให้วงเล็บหายไปหมดก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับ หลักการจำนวนเชิงซ้อนก็คือแยกจำนวนจริงกับส่วนจินตภาพและแยกส่วนจริงส่วนจินตภาพ ส่วนที่มีไม่มี i ก็ไว้ด้วยกัน ส่วนที่มี i ก็ไว้ด้วยกันนะครับปึ๊บอย่างนี้เลยเห็นไหมนะ สีเหลืองจะคู่กัน x ลบ1คู่กันเพราะไม่มี i คู่กันปึ๊บสีเขียวก็คู่กันคือตัวที่มี i กับตัวที่มี i ก็ไว้ด้วยกัน และดึง i มาด้วยออกมาด้วยจะได้ดูง่ายๆเนาะ เขาบอกว่าไอ้ก้อนนี้ เป็นจำนวนจินตภาพแท้นะครับเป็นจำนวนจอนอคือจำนวนเนาะจำนวนจินตภาพแท้ จินตภาพแท้ น้องต้องเข้าใจก่อนว่าจินตภาพแท้แปลว่าอะไร จินตภาพแท้เนี่ยคือส่วนจริงเป็นศูนย์เนาะ ส่วนจริงเท่ากับศูนย์ เห็นปะคือมีแต่ i ล้วนๆเช่น อย่างเงี้ย z เป็น 2i อย่างเงี้ยจะได้จินตภาพแท้ 3i อย่างเงี้ยจินตภาพแท้ลบ 4i อย่างเงี้ยจินตภาพแท้หมดเลยแต่ถ้า 1บวกกับ i อย่างเงี้ยไม่ใช่จินตภาพแท้ละอย่างเงี้ยได้จำนวนเชิงซ้อนเพราะมีทั้งส่วนจริงส่วนจินตภาพเห็นไหมคือถ้าตัวที่ไม่มีต้องถ้าเป็นจะเป็นจำนวนจินตภาพแท้นะ ส่วนจริงต้องเป็นศูนย์นั่นแปลว่า real part ต้องเป็นศูนย์ real ต้องเท่ากับศูนย์ข้อนี้ real ของนี้คือตัวนี้นั่นเองแสดงว่าข้อนี้ จินตภาพแท้ตัวนี้ต้องจับเท่ากับศูนย์แค่นั้นเองคือโจทย์บอกต้องการบอกนี่ถ้าน้องรู้ concept นี้ง่ายมากว่าไม่มีอะไรเลยถูกป่ะคือข้อนี้คนที่ทำไม่ได้คือคนที่ไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรเฉยนะครับก็อาจจะหลงลืมตรงนี้ไปไม่เป็นไรก็คือต้องกลับไปทบทวนต้องทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปคืออันแรกเนี่ยสมการแรกที่บอกว่า z ลบ1บวก i อะไรเนี่ย ให้มาเพื่อบอกค่า x ของเรานั่นเองน้องจะดูค่า x ละ ถัดมาน้องมาหาค่า y ดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้ก็บอกว่าตัวเนี้ยเป็นจำนวนจริงแทนละอ่ะมาดูกันเป็นจำนวนจริงคืออะไรนะครับอ่ะลองค่อยๆดู z กำลัง2ลบกับ2เท่า1บวก i กำลัง2อย่างนี้เนาะก็แทนค่าปกติเลยนะครับแทนค่าอยู่ก็คือแทน z เป็น x บวก yi นะครับ กำลัง2ลบกับ2 1บวก i กำลัง2นะครับ อันนี้น้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์มาก่อนก็ได้นะครับก็เป็นหน้ากำลังสองบวกกับ2หน้าหลังใช่ไหม อย่าลืม i ด้วยนะบวกกับหลังกำลังสองคือ y กำลังสอง i กำลังสองนะครับ ลบกับอันนี้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองนี้ นะครับอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่ลืมจำนวนเชิงซ้อน i กำลังสองเป็นลบอะไร ลบ1ถูกไหม x y i แล้วก็บวกกับ y กำลังสองคูณกับ ลบ1นั่นเองโอเคนะอันนี้ i กำลังสองนี่ลบ1นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนี้พี่ขอเปลี่ยนเป็นลบ1ได้เลยเห็นไหม กลายเป็นลบ2บวกกับ1บวกกับ 2i แล้วก็ลบ1อย่างนี้ได้เลย เห็นปะเป็นลบ1ก็ไม่งงนะ i กำลังสองได้ลบ1ปึ๊บเรียบร้อย อันนี้น้องก็แทน x เป็น1ไปเลยนะครับแทน x เป็น1ก็คือเดี๋ยวค่อยแทนดีกว่าทำทีละ step น้องจะได้ไม่งงนะครับ 2x yi นะครับ ลบ y กำลังสอง ลบ2คูณกับ 2i นะเพราะอะไรเพราะว่า1กับลบ1มันตัดกันเรียบร้อยสวยงามเห็นไหมเหลือแค่นี้ ทีนี้น้องค่อยแทน x เป็น1ครับแทน x เป็น1บางคนบอกพี่ x เป็น1มาจากไหนเพราะเราหามาแล้วไงใช่ไหมตรงนี้ถูกไหม x เป็น1ตรงนี้เราไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยน x เป็น1นะเป็น1กำลัง2บวกกับ2คูณ1คูณ yi นะครับ แล้วก็ลบกับ y กำลัง2ลบ 4i อย่างนี้ นี่นะครับปึ๊บก็กลายเป็น1บวกกับ 2yi นะครับลบ y กำลัง2ลบ 4i นะครับ ซึ่งถ้าน้องจัดรูปส่วนจริงส่วนจินตภาพนะส่วนที่ไม่มี i ก็คือมี2อันคือ1ลบ y กำลัง2ถูกไหม1ลบ y กำลัง2นะครับ1ลบ y กำลัง2แล้วก็ส่วนที่มี i คือ 2y ลบ4แล้วก็ i อย่างนี้โอเคป่ะก็คือ ไว้ด้วยกันนะครับ เหมือนกันไหมโอเคส่วนที่มี i จะเป็นสีเขียวนะส่วนสีเขียวไม่มี i เป็นสีเหลืองนะโอเคแล้วเขาบอกตัวนี้เป็นอะไรเป็นจำนวนจริงถูกไหมเป็นจำนวนจริงนะครับ คือเขาเป็นจำนวนจริงเนี่ย ก็คือ ต้องบอกว่าส่วนจินตภาพเป็นศูนย์หลักการคือ imaginary part หรือส่วนจินตภาพเนี่ยเป็นศูนย์ im คือส่วนจินตภาพเนาะก็คือหน้า i นั่นแหละ หน้า i เป็นศูนย์นั่นแปลว่าสมมุติว่า z เท่ากับ2อย่างเงี้ยถือเป็นจำนวนจริง z เท่ากับ3 15ก็จำนวนจริง z เท่ากับ root 3เนี่ยก็เป็นจำนวนจริง แต่ถ้าเกิดว่ามันมี i มาเกี่ยวข้องเช่น2บวก i แค่มี i มาเกี่ยวข้องอ่ะจบแล้วไม่ใช่จำนวนจริงแล้วเป็นจำนวนเชิงซ้อนโอเคไหมแต่ว่าทบทวนนิดนึงนะถ้าเกิดพี่ปิดตรงนี้ไปเรียกอะไรถ้าเหลือแค่ i เฉยเรียกจินตภาพแท้ถูกไหมอีกรอบนะอีกรอบนะจินตภาพแท้คือส่วนจริงเป็นศูนย์โอเคไหมส่วนจริงเป็นศูนย์ แต่ถ้าจำนวนจริงเฉยๆเนี่ยคือส่วนจินตภาพเป็นศูนย์โอเคไหมอันนี้คือใครงง im นี่คือส่วนจินตภาพนะมันเป็นตัวย่อจากคำว่า imaginary นะครับส่วนจินตภาพนะถ้าใครที่ยังไม่เคยเรียนจำนวนเชิงซ้อนไม่เป็นไรเราจดไว้ก่อนเดี๋ยวตอนน้องไปเรียนเชิงซ้อนน้องจะเข้าใจมากขึ้นเยอะมากนะครับโอเคประมาณนี้น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือว่าอะไร ก็คือข้อนี้นี่นะก็คือ พอมันเป็น ส่วนจินตภาพเป็นศูนย์ใช่ไหมมันก็คือจับตรงนี้เท่ากับศูนย์ นั่นก็แปลว่าข้อนี้น้องจับ 2y ลบ4เท่ากับ0นะครับ โดยที่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยนะไม่ต้องสนใจเหมือนกันนะไอ้ข้างบนเนี้ย อันนี้พี่จับแค่อันนี้เท่ากับ0อันนี้คือไม่ต้องสนใจตรง y ลบ1ไม่สนใจเนาะแค่นี้พอ น้องจะได้ว่า y เป็น 2y เป็น4ก็ได้ y เป็น2ถูกไหมเรียบร้อยข้อนี้จบแล้วนะครับแสดงว่าขอสรุปนิดนึงนะพี่ขอมาสรุปตรงนี้นะสรุปตรงนี้ สรุปนิดนึงนะครับ สรุปว่าข้อนี้ยังไงกันแน่ x เป็นเท่าไหร่1 y เป็น2ใช่ไหม z เป็นเท่าไหร่ z เป็น x บวก yi ก็เป็น1บวก 2i ถูกป่ะ เพราะอะไร คือพี่แทน x y ไปใน z ที่เราต้องการหา พี่ให้ z ตรงนี้ ให้นะครับ ให้ z เป็นอย่างนี้ โอเคป่ะ x บวก yi ให้เป็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับ โจทย์ถาม z คูณ z bar น้อง อันเนี้ยน้องต้องแม่น z คูณ z bar คืออะไรรู้ไหม ถ้าใครที่แม่นสมบัติ z คูณ z bar คือ ขนาด z กำลังสองโอเคป่ะ ซึ่งขนาดเชิงซ้อนหาง่ายมาก ขนาดคือน้องเอา ตัวเลขส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเนี่ยยกกำลังสองแล้วบวกกันถอดรูทนะครับ ยกกำลังสองบวกกันถอดรูทนี่คือขนาดโอเคป่ะ แต่บังเอิญข้อนี้มันยกกำลังสองด้วยน้อง โจทย์ถามกำลังสอง ก็คือต้องยกกำลังสองซ้ำไปอีกทีหนึ่งรูทก็เลยหายไป2สีน้ำเงินคือกำลังสองนะ ส่วนขนาด z มันคือรูทอย่างนี้คำตอบก็ตอบเป็นรูท5กำลังสองนั่นเองก็ตอบ 5 สบายเรียบร้อยจบนะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเสร็จข้อนี้นะ PAT 1ก็คือเป็นปีที่ง่ายมากนะข้อ1นะครับโอเคนะ ก็คืออันนี้ก็คือข้อนี้ตอบ5 choice ไหน choice 4นะครับโอเคซึ่งบางคนบอกพี่แล้วถ้าหนูหรือว่าถ้าผมไม่รู้ว่ามันเป็นสมบัตินี้สมมติไม่รู้เป็นไรไหมไม่เป็นไรสำหรับข้อนี้ไม่เป็นไรเพราะว่า z น้องก็มองเป็น1บวก 2i ก็ได้ z bar เนี่ยแต่น้องต้องรู้ z bar คืออะไรนะ z bar คือสังยุคใช่ไหมก็คือเป็น1ลบ 2i คือ z bar เนี่ย การที่ใส่ขีดข้างบนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นลบ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บน้องก็คูณกระจายก็ได้มันเป็นผลต่างกำลังสองเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอย่างเงี้ย ก็ได้ก็เป็น1กำลังสองบวกกับ2กำลังสองคูณกับ ไอ้แค่นี้แหละถูกแล้วเพราะ i กำลังสองเป็นลบ1ถูกป่ะเนาะก็เป็นอย่างนี้ก็คือตอบ5เหมือนกัน ไม่งงนะเพราะว่า i กำลังสองเป็นลบ1ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะบางคนบอกทำไมกลายเป็นบวกใช่ไหมเพราะว่า i กำลังสองเป็นลบ1ก็ได้เหมือนกันเห็นป่ะสังเกตว่ามันเอาตัวรอดได้นะขึ้นอยู่กับน้องตั้งสติหรือเปล่าแค่นั้นนะง่ายๆเนาะ PAT 1ง่ายมากปีนี้นะครับโอเคก็ฝากเอาไว้ในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับโอเค